บักวินซอยข่อยนะบักวิน ขอโทษครับ วิน เอามานี่ดู
โถคือเพียงสิไปเห็นอย่างมา
โอ้ยอันรถน้ำที่เขามาเห็ดฝนปลอมเขามาถ่ายหนังเห็ดน้ำหัวใส่ข่อยเปียกเบิดเลย
เอา โอ้ยจังไรล่ะบัดนี้
โอ้ย
เปียกหมดแล้ว
หนาวแทบไปเอากุญแจมาดูสิเบี้ยบ้านไปเบี้ยเสื้อผ้าเร็ว
ฮะ อ๋อเออได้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 
กุญแจรถ มอมแมมนิดนึงครับ โอ้ยบักวินเร็วๆเนี่ยข่อยหนาว
คุณซูซี่เรียกผมมามีอะไรเหรอครับ ถ้าจะมาปฏิเสธเรื่องงานเนี่ยไม่ต้องก็ได้นะครับผมเข้าใจแล้ว
เป็นคนอีสานคือกันคือบ่บอก
เอ้า คนอีสานบอกครับ
<laughs> แม่น
เอ้า
โอ้ยจังซี่ก็ดีคือกันเนาะคุยกันมันสิได้คุยกันง่ายๆแม่นบ่ค่ะคุณเว้า
เออวินครับ
<laughs> โอ้ยสร้างมันเถอะค่ะอันซูซี่ก็เว้าไปทั่วจังซี่ล่ะ <laughs> ว่าแต่ว่า อ้ายเจ้านั่นชื่อเอิร์ธแม่นบ่
เฮ้ย ที่ยังสิคือเจอได้
ขอเว้าในฐานะคนอีสานคือกันเลยเนาะก็สิเว้าตรงๆเลยเด้
ครับ
อัน ข่อยหิว
มีโจอยู่เลยเดี๋ยวผมไปหยิบให้
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นคันหิวเจ้าสิมายืนเว้าอยู่หม้องนี้เฮ็ดหยังล่ะ
เอา
ที่บอกว่าหิวนี่บ่ได้หมายถึงอาหาร หมายถึงว่า หิวอ้ายเจ้า อีหลี อัน ข่อยกินเทื่อเดียวข่อยบ่กินหลายดอกข่อยบ่ได้สวดลวดปานนั้นเด้ เห็นหน้าอ้ายเจ้าบ่ไทบ้านไทบ้านกล้ามก็ใหญ่ๆบัดนี้โอ้ยข่อยน้ำลายสิเหี่ย
โอ้ คือเขาง่ายแท้คือยังซับต่ำบักฮุงเลย
<laughs> บ่แน่เด้คันแม่นข่อยกินอ้ายเจ้าแล้วเนี่ยข่อยอาจสิเปลี่ยนใจมาเซ็นสัญญา แล้วก็เล่นโฆษณาให้เจ้าเลยก็ได้ แต่ว่าอ้ายเจ้าผู้นี้เนี่ย ขอสู้สี่เด้อ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together.